สวัสดีครับ แม็กโตออโต้คาร์นะครับ วันนี้มีรถมานำเสนออีกแล้ว รับรองวันนี้ถูกใจใครหลาย ๆ คนแน่นอนวัยรุ่น วัยทำงานนะครับผมมาดูกันเลยดีกว่ากับคันนี้นะครับ Toyota C-HR นะครับ หนึ่งจุดแปด Hybrid Mid ปี สองพันสิบเก้า นะครับผมงาม ๆ เลยนะโฉบเฉี่ยวแบบโอ้โห แบบทั้งในเมืองนอกเมืองออกต่างจังหวัดคุ้ม ๆ เลยนะครับผมมาชมหน้าตาของเขากันหน่อยนะครับผมตัวนี้หน้าตาสวยเลยนะครับผมตัวนี้กระจังหน้าสีดำนะครับโลโก้ไฮบริดตัวนี้ครบๆเลยนะครับดีไซน์ไฟหน้านี่ก็สวยนะดูล้ำสมัยมากๆเลยนะครับโปรเจคเตอร์นะครับมี daytime ให้ครบๆเลยล้ำอนาคตจริงๆนะครับผมแล้วก็โคมไฟหน้านี่คือใสๆสวยๆเลยนะครับตัวรถสวยมากนะครับสีสวยด้วยนะครับตัวนี้เป็นตัว mid นะมีตัวของด้านล่างมีไฟตัดหมอกมาให้นะครับแล้วก็ตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้อีก สี่ จุดนะครับคุ้มๆเลยนะครับแล้วก็สวยมากๆนะครับอยากให้ชมอีกจุดหนึ่งนะครับล้อนะตัวนี้เป็นอ่าดิสเบรกให้ สี่ ล้อเลยนะครับยางสวยๆนะกับดันลอปนะครับแล้วก็ในตัวของอ่าปียางนะครับในตัวนี้นะครับมากับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผมล้อแบบแม็กแบบ two-tone ด้วยนะครับกิฟกันศาสตร์ chr ตัวนี้ครบนะครับผมแล้วก็ในตัวของกระจกมองข้างนะครับแล้วก็มีตัวของไฟเลี้ยวมาให้นี่สวยๆเลยนะครับมีโครเมียมมาให้ด้วยโลโก้ไฮบริดตัวนี้ครบเลยนะครับสวยนะกุญแจเป็นแบบ smart key แล้วนะครับในตัวนี้ ป่ะเดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ในด้านท้ายนะครับก็จะเป็นแบบทรงสปอร์ตหน่อยนะครับมีความแบบลาดลงมานะครับผมตัวสปอยเลอร์มีให้แล้วก็มีตัวของไฟเบรกให้นะครับที่ปัดกระจกหลังอันเบอร์เริ่มเลยบิ๊กเบิ้มนะครับตัวนี้ใหญ่ๆเลยนะฮะแล้วก็ดูไฟไฟหลังสิเห็นไหมดูไฟท้ายของเขารูปแบบเป็นโคมใสนะครับแล้วก็เป็น แอล อี ดี เต็มระบบเลยในตัวนี้สวยนะครับ chr แล้วก็ตัวของไฮบริดนะครับตัวนี้ครบๆเลยกล้องหลังก็มีให้นะในตัวนี้นะครับใช้งานได้ง่ายด้วยอ่ะมาเดี๋ยวเราดูด้านในกันนะครับว่าเป็นไงพื้นที่นะกว้างนะใครที่ว่าแบบเออแคบไม่เลยนะครับตัวนี้กระเป๋าเดินทางผมว่าได้ประมาณสองใบนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะกว้างนะจักรยานพับอยู่ในตัวนี้ใส่ได้นะครับแล้วก็มีช่องปิดมาให้เรียบร้อยนะครับเป็นสัดเป็นส่วนนะครับด้านในมีพรมปูให้นะครับสวยๆเลยนะครับเป็นช่องเก็บนะครับของตัวยางอะไหล่ด้วยในด้านท้ายนี้นะครับผมงามๆเลยนี่เห็นไหมครับเรียบร้อยนะครับสวยๆเลย นะครับ แวบ อ่านี่เห็นไหมสวยสวยจริงนะครับอยากให้ลองมาชมกันนะใครที่ชอบอยู่หรือใครที่กำลังมองหารถที่แบบมีความขนาดที่จะคล่องคล่องตัวนะครับแล้วก็สามารถขับขี่ได้ประหยัดน้ำมันด้วยแล้วก็รูปลักษณ์ที่แบบดูทันสมัยคันนี้ตอบโจทย์คุณครับผมไปเดี๋ยวเราไปชมภายในกันครับผมว่าหรูหราขนาดไหน เชิญด้านในเลยนะครับ ตัวนี้ด้านในนะก็ตกแต่งเป็นในโทนของสีดำแล้วก็ในโทนของสีน้ำตาลนะครับ รูปลักษณ์ดูทันสมัยนะ แล้วก็สวยมากๆเลยห้องโดยสารดูใหม่นะครับผมแล้วก็ดูล้ำมากๆนะครับ คันนี้เป็นตัว hybrid นะครับ หนึ่งจุดแปด นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้านะครับ ก็ประหยัดน้ำมันนะในตัวนี้นะครับ ความจุถังน้ำมัน สี่สิบสาม ลิตรนะครับ โอ้โห วิ่งสบายนะครับผมในตัวนี้นะครับ ส่วนด้านในที่แบบหรูหราแบบนี้นะ วัสดุต่างๆ ดูพรีเมียม แล้วก็ดูแบบดูดีมากๆเลยนะครับ ตั้งแต่พวงมาลัยตัวนี้multifunction นะครับสามก้านนะครับ ดีไซน์ล้ำด้วยนะครับผมนี่มีใส่ในตัวของสีดำตัวนี้มาให้ด้วยนะครับทำให้แบบพวงมาลัยดูแบบดีไซน์ดูเท่ขึ้นไปอีกเลยนะครับผมแล้วก็ในตัวของหน้าจอเขาตรงกลางนะครับตัวคอนโซลนะตัวนี้เด่นๆเลยนะครับของ Toyota มาครบๆเลยนะครับ ยู เอส บี มีให้ช่องชาร์จแบตชาร์จโทรศัพท์ตัวนี้พร้อมเลยนะครับแล้วก็มีใส่ในตัวของอ่าลูกเล่นในตัวนี้นะเป็นสีเงินตัวนี้มาให้เลยทำให้แบบห้องโดยสารนี่ที่บอกว่าล้ำแล้วล้ำขึ้นไปอีกนะครับผมสวยจริงนะครับผมเรื่องของแอร์ต่างๆ ปุ่มต่างๆนะครับอยู่ในตำแหน่งที่แบบหันเฉียงเข้ามาหาสำหรับผู้ขับขี่นะครับตัวนี้ก็ผู้ขับขี่เป็นตัวแบบอย่างแท้จริงเลยนะในตัวนี้ไงควบคุมทุกอย่างนะครับในส่วนของห้องโดยสารในตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวของด้านล่างนะครับผมมีให้นะที่วางแก้วตัวนี้ขนาดใหญ่นะอ่าที่วางแก้วตัวนี้ใหญ่ๆก็แบบสมัยนี้เขากินรับแก้วเยติกันแล้วใช่ไหมอ่านะครับแก้วเก็บความเย็นหรือแก้วอะไรต่างๆผมว่าตัวนี้ใส่ได้เลยเพราะว่าช่องเขาแบบใหญ่มากนะในตัวนี้นะไม่ได้แบบใส่เป็นแบบพวกแก้วกาแฟเล็ก ๆ เหมือนรถแบบรุ่นก่อนๆนะครับผมตัวนี้โอเคมากๆนะครับแล้วก็ที่ครอบเกียร์เขาดูสวยเลยนะครับผมหัวเกียร์กับถุงเกียร์ตัวนี้เป็นสีเงินด้วยเออดูเท่นะผมว่าตัวนี้ดูดูดีเลยล่ะนะครับผมแล้วก็เบรกมือไฟฟ้านะครับกันลื่นเบรกโฮตัวนี้มีให้ อี วี Mode ตัวนี้มีให้ครบๆเลยนะครับผมแล้วส่วนเบาะของเขานะครับตัวนี้เป็นสีดำนะเป็นเบาะปรับมือนะครับแต่ว่าตัวนี้เขามีตัวดันหลังมาให้ด้วยนะครับนี่เห็นไหมเวลามีปุ่มดันหลังให้ในด้านข้างนะครับโอเคเลยนะดูดีนะครับผมเวลาขับระยะทางใกล้ๆตัวนี้ก็ลดในเรื่องของแบบเออการปวดการเมื่อยตัวนี้ได้เลยนะครับกระจกนะครับในตัวนี้ครบเลยออโต้ครบทั้งสี่บานนะครับผมสวยๆแบบนี้อยากให้มาชมเถอะนะครับผมแล้วก็ภายในสวยสะอาดมากๆรถพร้อมใช้ครับผมกับคันนี้ Toyota นะครับผม chr หนึ่งจุดแปด Hybrid Mid ปี สองพันสิบเก้า นะครับกับราคา หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมมาชมกันได้เลยนะครับสนใจโทรศัพท์มาได้ครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด นะครับและ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด ด้วยการโทรกันเข้ามาได้เลยนะครับส่วนช่องทางการติดต่อของโตออโต้คาร์ขึ้นมาให้แล้วนะครับใครยังไม่มีแอปพลิเคชันตัวไหนยังไม่ได้กดติดตามกด Subscribe นะครับผมฝากด้วยนะครับท่านจะไม่พลาดรถสวยๆเสิร์ฟถึงหน้าจอมือถือของคุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหน้านะครับแคมเปญเด็ดๆโปรโมชั่นโดนๆนะครับข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับรถยนต์นะครับมากมายเสิร์ฟถึงหน้าจอได้เลยนะครับสนใจคันไหนชอบคันไหนนะครับคอมเมนต์ถามได้นะครับสอบถามกันเข้ามาได้เลยเดี๋ยวจะมีน้องๆทีมงานโตออโต้คาร์ติดต่อกลับไปนะครับวันนี้แม็กโตออโต้คาร์ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับแล้วก็ขอวันนี้วันนี้ขอให้ทุกท่านมีรถใช้กันทุกคนนะครับสวัสดีครับ